เกรท-วรินทรคอมเมนต์อาเล็กธีรเดชชาวเน็ตสงสัยต้องสื่ออะไรแน่ๆหล่อแถมโสดแบบนี้ช่วงนี้ได้ทำให้พระเอกหนุ่มหล่อตี๋อาเล็กธีรเดชขึ้นแท่นพระเอกหนุ่มสุดฮอตไปอีกคนบวกกับลุคเท่ๆของอาเล็กที่พักหลังดูแต่งตัวเก่งและมีสไตล์มากขึ้นและทรงผมเท่ๆของหนุ่มอาเล็กที่ตัดเองกับมือก็ยิ่งเท่ไม่เบาไปอีกและลุคล่าสุดของอาเล็กที่เจ้าตัวโพสต์ลงบนอินสตาแกรมอาเล็กกับลุคหล่อๆซ้อมรับอากาศหนาวจัดเต็มทั้งเสื้อแขนยาวมีฮูดใส่กับกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบยิ่งหล่อไปอีกสาวๆกดไลค์ให้รัวๆแล้วก็มีพระเอกหนุ่มในแก๊งอย่างเกรท-วรินทรที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าช่วงนี้ดูฝรั่งแล้วหนุ่มอเล็กก็ตอบกลับว่าคอทอจังงับงานนี้ก็ทำเอาคนสงสัยว่าหนุ่มเกรทคอมเมนต์แบบนี้จะสื่ออะไรกันแน่อย่างคอมเมนต์นี้ที่บอกว่าคอมเมนต์นี้ต้องมีอะไรในกอไผ่อุ๊ยก็ต้องรอลุ้นนะว่าจะใช่อย่างที่แอดคิดหรือเปล่านะขอขอบคุณภาพอาเล็กธีรเดชเกรท-วรินทรภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ